มามา มาคุยกัน คุยกันแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงตัวเอง เราไม่ได้ยินเสียงตัวเองว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ มาเหอะมาเหอะมาคุยกันแล้วแล้ววันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวัน เฉพาะกิจ เฉพาะกิจที่มาเจอกัน เอ๊ะทำไมเสียงในหูฟังไม่ค่อยได้นะเออ แบบเรามาเจอกันเนาะ เออ ทีนี้เนี่ย จะเล่าให้ฟัง <coughs> ความหมายแล้วจริงๆเนี่ย ขออนุญาตสารภาพตรงนี้ก็อย่างที่หัวข้อตั้งขึ้นไว้ให้เมื่อสักครู่ก็คือว่า อืม วันนี้ต้องได้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไลฟ์กันที่ <coughs> ขออนุญาต <coughs> ที่ YouTube ที่ Facebook อืมมันมันจะต้องไปไลฟ์ไปไลฟ์กันที่ที่ Facebook โอ้ตายแล้วเดี๋ยวก็แป๊บนึง สติสตัง สติสตังไม่มา เพราะปกติแล้ว ฟังกันนะ เพราะปกติแล้ว VirinZy Variety เนี่ยเวลาเราไลฟ์เนี่ย ด้วยความที่เรา ต้องต้องต้องไลฟ์ออกหลายช่องทาง มันก็จะมีวิธีการปะนั่นปิด cover ก่อนต่างๆ ทีเนี้ยพยายามจะทำแบบนี้ เพื่อนๆ พยายามจะทำแบบ <coughs> คือเวลา YouTube นะ เปิดเลยอะ่ะ เปิดหน้าเลย นึกออกไหมจะเปิดหน้าเลย มันก็ มันก็ไม่ค่อยได้เห็นไหมเมื่อสักครู่มันก็ยังต้องมีเพลง แล้วก็ต้องมีปกเราเข้ามาสัก นาทีหนึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะเราอยากให้แบบว่า <coughs> เลียวกว่านี้ก็คือกลับไปอยู่ในยุคยุคแรกจำได้ไหมที่ไม่ต้องมีภาพปกอะ ที่หมายถึงว่าไม่ต้องมีภาพปก ไม่ต้องมีอะไรเลย stream มาหรือว่าโพสต์มาก็คือเห็นหน้าเราอย่างเงี้ย แล้วก็คุยเลย ง่ายๆเพียงแต่ว่าประเด็นจะคุยคุยเรื่องอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ก็คือหมายความว่าแล้วแต่ว่าเราจะเอามาเล่าเรื่องอะไร ประมาณอย่างเงี้ย ปีนี้ว่าจะทำอย่างนี้นะคือคือปีที่แล้วลองเข้าไปไล่ดูในของวิลินซี่อ่ะมันจะมีภาพปกเยอะๆๆเอ่อใครบ้างล่ะคุยกันตั้งแต่ เรื่องของหนังฟังเพลงแล้วแต่เนาะเพื่อนเราเป็นอาจารย์ เป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับหนังก็เรียกมาคุยคนนั้นชวนคนนี้ คนนี้ชวนคนนั้นมาเรื่อยๆเราก็เออเข้าไปคุยมีปกทำมี subscribe ด้วยนะคะมีอย่างนั้นอย่างนี้ จนกระทั่งมาถึงเมื่อ <coughs> ช่วงประมาณปลายปีที่แล้ว แต่ว่าเราเราต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าว่ามันเอ่อเราเราอยู่ในช่วงของโควิดเราก็พยายามพยายามหาคอนเทนต์เนาะเราเราก็เป็น วี เจ นะเราก็พยายามหาคอนเทนต์ต่างๆแต่มันก็ไม่ไหว แล้วทีนี้มันมันมันมีจุดเปลี่ยนก็คือ เอ่อทำมาสักระยะหนึ่งอ่ะไม่แน่ใจว่าทุกคนเป็นหรือเปล่านะเหนื่อยว่ะ ส่วนตัวนะ อาจจะด้วยหนึ่งอายุเยอะ อายุเยอะ แล้ว คือตัดต่อเป็นไหม เป็น <coughs> เป็น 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 เป็นระดับหนึ่ง ทีนี้หลังๆนี่มีความรู้สึกแบบ เฮ้ยเหนื่อยว่ะ เออ มีความรู้สึกแบบมันเหนื่อยว่ะ มัน มัน มันขี้เกียจทำ อาจ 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 อาจจะเพราะว่าไม่มีใครจ้างด้วยนะ <laughs> ทีเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร สูงสุดก็กลับสู่สามัญ ก็คือหมายความว่า ก็ขี้เกียจอะ หมายความว่าขี้เกียจตัดต่อนึกออกไหม ขี้เกียจตัด jingle เข้าก่อน ขี้เกียจฝาก subscribe ขี้เกียจทุกอย่าง แต่ อยากเจอแฟนๆน่ะ เออ แค่เนี้ย อยากพูด อยากคุย มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้ เขาเรียกว่า stream นี้ไลฟ์นี้ถ้าดูกลับไปตอนต้นก็ยังมีหน้าปกติดอยู่นะ มี cover ตัวเองติดอยู่ ก็ตัวยังไม่คุ้น เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ ขออนุญาต คุยไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราอะจะชินเอง แล้วก็จะไม่ต้องไปแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรมาก แล้วก็มาแบบเนี้ย เราก็จัดได้เลยอย่างเงี้ย ตอนแรกอะคิดไว้นะคะ เพื่อนๆว่าเราจะแบบว่าไม่ไม่แต่งหน้าเลยนะ เราจะไม่แต่งหน้า เราจะใช้หน้าสดแต่งเงี้ย แต่เรามีความรู้สึกว่า เกรงใจ subscriber แล้วว่า <laughs> เดี๋ยวว่ามันจะไม่รอด สงสาร สงสารตัวเองก็สงสาร สงสารคุณก็เผื่อเข้ามาดูแล้ว โอ้ยอย่างนี้บ้าอะไรคุยอะไรอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอออะ จะลอง จะลอง จะลองรื้อพวกนี้ออกเนาะ แล้ว แล้วพอรื้อพวกนี้ออกสิ่งที่เพียวๆคืออะไรรู้ป่ะคะ สิ่งที่เพียวๆมันก็คือคอนเทนต์ในการพูดคุยแบบนี้แหละ แล้วก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันอย่างหนึ่ง เพราะว่าปีที่แล้วนี่หนักหนาสามหัสมากนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านั้นน่ะ ก็คือปกติก็ท่านยังไม่มีโควิด สิบเก้า เนาะ มันก็จะคุยกันปกติ แล้วก็จะจัดรายการ มีแฟนรายการ stream จากรายการ จากเพจ รายการมา มา YouTube มารายการอย่างเงี้ย ไปจัดอีเวนต์ ศูนย์การค้า เราเป็นคนจัดอีเวนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอหลังจากโควิดปั๊บ อีเวนต์ก็ไม่ได้ไปจัดไง ทีเนี้ย เพราะว่ามันโควิด สิบเก้า แล้วมันก็มีมาตรการในการ คัดกรองอะไรเยอะๆ เราก็เลยมองว่า โอ๊ย ไม่ไหว เราไม่ได้ว่าเป็นคนมีทุนเยอะ เพราะมันจะต้องใช้วิธีในการคุยกับ หรือว่าประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เยอะมาก แล้ว แล้วช่วงแรกๆ ถอยกลับไปเมื่อประมาณ สอง ปีแล้วเนาะ โอ้ มาตรการออกมาเปลี่ยนแต่ละวันไง เราก็เลยแบบ โอ้ เราปวดหัว โปรเจกต์ที่เราจะเคยทำอยู่แล้วเนี่ยกับ กับ กับบริเวณกับศูนย์การค้าหรืออะไรเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกแบบ ไม่ทำอ่ะ ขี้เกียจแล้วขี้เกียจทำ จริงๆก็ ก็ไม่ทำ พอไม่ทำปั๊บสิ่งแรกที่กระเทือนก็คือรายได้หด ตอนที่เรารายได้หดน่ะ คือรายได้เราหด แต่ว่า เพื่อนๆที่อยู่แวดล้อมเขายังไม่หดไง เขายังได้เรื่อยๆ <laughs> เราก็แบบ กูหด <laughs> แต่ก็ไม่กล้าบอกใคร ก็อ่ะก็จัดรายการไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไปออกอีเวนต์ ไม่ได้อะไร ถึงแม้จะออกไปก็ ก็ ก็ ก็ไม่อะ เพราะว่า เพราะว่า จำได้ว่าช่วงก่อนที่มันจะโควิดมากๆเอ่อจัด Clubhouse มันมีแอปพลิเคชัน Clubhouse เข้ามาในเมืองไทยนะเมื่อปีที่แล้ว แล้วเราก็จัด Clubhouse อยู่ในช่วงนั้นพอดีก็คือก่อน Clubhouse จะมาเนี่ยมันอึดอัดกันอยู่แล้วแหละทุกคนเราอึดอัดเพราะว่าเราไม่ได้จัด จัดอีเวนต์เงินมันก็หายมันก็ได้แต่เงินสถานีเนาะเป็นรายได้ฝั่งเดียวแล้วก็เลยมีความรู้สึกแบบ ไม่พอ ค่ารถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟอู้เยอะแยะ ก็เลยแบบเอาไงดีแล้วช่วงนั้นก็พอดีมีอีเวนต์ ไปเจอกันใน Clubhouse เพื่อนๆที่อยู่ใน Clubhouse เขาก็น่ารักเขาก็เช็คประวัติเราอะเนาะไอ้ยายวีเจคนนี้เป็นใครอ๋อเคยจัดอีเวนต์นี่อ๋อตึ๊ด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 มาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ้าวอยู่ส่วนกลางอยู่กรุงเทพพอดีกำลังจะมี product เปิดใหม่เอ่ออยากจะให้ช่วยสื่อประชาสัมพันธ์หน่อยได้ไหม ป่านนี้เราก็เลยบอกได้ เอาสิ ก็เลยแบบเอายังไงดีก็คุยกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดค่าตัวเท่าไหร่ วิ่งไปยังไงกี่ที่พี่เปิดตัวที่ไหนตึ๊ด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 นี่เจ้าหนึ่งนะ ก็คุยกันเขามาจากกรุงเทพเขาวิ่งหลายที่เขาวิ่งเชียงใหม่ขอนแก่นเชียงรายโคราช อะไรแล้วก็มาถึงอุบลเขาก็รู้จักกับเราในคลับเฮาส์ก็เลยแบบช่วยหน่อยแล้วก็เลยโอเคมาเอาแบบไหนต้องการอะไรในพื้นที่รถแห่สปอต หรืออะไรผลิตภัณฑ์เป็นยังไงต้องการให้รูปแบบเป็นยังไงเพราะเราอยู่ฝั่งนี้เราก็จะประสานงานได้ง่ายกว่ากับทางศูนย์การค้าหรือสถานที่เขาอะเนาะ ก็คุยกันก็เคลียร์ budget กันเรียบร้อยทีเนี้ย ทีนี้ก็อีกเจ้าหนึ่ง ทีนี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยก็คุยกัน ว่าเออจะจัดอีเวนต์อีกเจ้าหนึ่งเป็นคนในพื้นที่แต่ แต่ไปเจอกันใน Clubhouse คือเขาเป็นเจ้าหน้าที่การตลาด manager ของของของเอ่อห้าง ค้าปลีกค้าส่ง อุปกรณ์สำนักงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในในในจังหวัดเนี่ยก็ใหญ่พอสมควรเนี่ยในอุบลนี่ก็ใหญ่พอสมควรเงี้ยแล้วก็เลยเออทีนี้ไปเจอกันใน Clubhouse อ้าวเจอกันใน Clubhouse เขาก็เลยคุยกันเขาก็เลยให้ฝ่ายการตลาดทักกลับมาว่า อ่าเราจะลงทูบเวลาติดไฟแดงจะต้องวิ่งไปทำผลิตภัณฑ์ฟอไฟเขียวแล้วต้องรีบกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแยกไหนดีพี่ลงยังไงเนี่ยตลาดทุบมันไงตึ๊ดๆคุยเรื่องค่าตัวเอากี่คนพี่เอาห้าคนหกคนตึ๊ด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  ก็พอจะได้เงินแต่ทีเนี้ยพอโควิดมันมา นอกจากเราจะไม่ได้อีเวนต์ปกติที่เราเคยจัดอยู่แล้วเนี่ย มันก็เลยไม่ได้จัดพอไม่ได้จัดสองเจ้านี่ก็คือ เรียบร้อยก็ cancel มาดูเงินแล้วก็ หายไปเยอะแต่ว่าก็ทำไงได้ก็ทำใจ ก็เลยก็เลยอยู่ในสภาวะอย่างที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ก่อนเขาเรียกว่า work from home เนาะ new normal ก็เริ่มมีศัพท์ใหม่ๆเข้ามานะพอโควิด สิบเก้า มามันก็เริ่มแบบมีศัพท์แปลกๆเข้ามาซึ่งเราก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรวะต้องอยู่ไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็พยายามจะไม่ไม่ออกไปแล้วก็ไม่อยากให้รับเชื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็ซึมยาวเอาพูดง่ายๆว่ามันซึมพอซึมซึมยาว ซึมยาวมาจนถึงจนถึงเดี๋ยวนี้ มันก็เลยทำให้เราแบบ เหนื่อยอะ ปลายปีเมื่อกี้จริงๆต้องมีงานแล้วนะปกติปลายปีเมื่อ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 ปีที่แล้วเนี่ยมันควรจะงานเบลเฮิมเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีงาน ก็หยุดปีใหม่ก็อะอะไรนะ โอมิครอนเหรอโอมิครอนยังไม่มาโอมิครอนมามกราแต่หยุดปีใหม่ก็คือรู้แล้วว่าโอมิครอนจะมาโอมิครอนหรือโอมิครอนจะมา ก็ทำให้ที่บอกว่าเขาจะมีจัดคอนเสิร์ตอะไรเมืองนงเมืองนอก ก็ไม่มีพอไม่มีเสร็จก็ซึมยาวแล้วก็เลือกที่จะอยู่บ้านแล้วเหนื่อยว่ะพอมันหยุดยาวๆแล้วก็แบบมานั่งนึกตกผลึก เฮ้ยไงดีวะ ก็เลย หมายถึงว่าตัวตัวงานของของ Radio เนี่ย Beats เอฟ เอ็ม เนี่ยมันก็ยัง run ต่อไงนึกออกไหมเพื่อนๆแต่ว่า พอมันต้นปีมางานมันไม่มีแล้วเราก็มองไกลไปแล้วไงว่าเออน่าจะไม่มีงานอยู่อีก part หนึ่งอ่ะ ก็เหนื่อยอะขี้เกียจทำนี่ก็เลยเป็นที่มาของการ เปิดคลิป YouTube แล้วแล้วเป็นครั้งแรกตั้งแต่เป็นสมาชิก YouTube มานะ เป็นสมาชิก YouTube มาเนี่ย จะมีอยู่แค่วิธีเดียวก็คือตอนนั้นก็คือไปถ่ายทำสถานที่ต่างๆหรือไม่ได้ถ่ายอยู่ในห้องเราอย่างเงี้ยแหละในสตูอย่างเงี้ย เราก็ต้องตัดต่อก่อน แล้วเราค่อย อัพลง ทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นครั้งแรกนะเพื่อนๆที่แบบเปิดเลย แล้วก็ไม่มีคอนเทนต์ด้วยคุยเลย คุยไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรอ่ะวนไปนั่นน่ะก็คุยไปอย่างเงี้ย เป็นครั้งแรกที่ที่ทำเพราะมีความรู้สึกว่า เหนื่อย ก็เลย แล้วด้วยความที่ ขี้เกียจเอามือถือน่ะออกไป ถ่ายข้างนอกคือปกติเราถ่ายในห้องนี้เพราะมันมีเว็บแคมตัวนี้ไงมันมีกล้องตัวนี้มันก็เลยบรรยากาศก็ยังพอได้อยู่มีไมค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันมีอีกวิธีนึงก็คือการไปถ่ายข้างนอกอาจจะไปนั่งอยู่ สักสถานที่หนึ่งเป็นสวน สาธารณะหรือว่าหรือว่าอยู่ location ที่สวยๆแล้วก็เงียบๆหน่อยบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยอาจจะมี noise เสียงลมเสียงอะไรอย่างเงี้ยเออวิธีนั้นน่ะยังไม่เคยลองแต่หมายถึงว่าเราคุยแบบนี้เรายังไม่ได้คุยไปเฟซเฟซบุ๊กนะหมายถึงว่าเราจะเอาแค่ YouTube เราจะอยู่แค่ใน YouTube ก่อนก็คือมันง่ายสุดแต่ว่าเรายังไม่เคยทำเลยแล้วทีเนี้ยพอปลายปีก็มาคิดแบบเนี้ยพอต้นปีนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราก็ยังไม่เคยทำแบบเนี้ย คือหมายว่า เออว่า เราเราติดแต่ ทำโปรแกรมแบบ เราเคยติดแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรถ่ายแต่อยู่ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ พี ซี เราเราเราไลฟ์ผ่าน ไอ โอ บี เอส อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่เคยออกไปข้างออกกองเขาเรียกออกกองอะเนาะหมายถึงว่าถ้าเป็นคนอื่นไปแล้วเขาออกไปก็ต้องมีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งเนาะมีแบบอ่ามีสายสัญญาณ Input Output มีขาตั้งกล้องเขามีกล้อง mirrorless ใหญ่ๆเราไม่มีเราไม่ได้มีเรามีแค่ เว็บแคมหน้าชัดหลังชัดไม่ได้ใช่ว่าหน้าชัดหลังเบลอนะเราไม่ได้มีขนาดแล้วก็มีแค่เนี้ยแล้วอีกอันนึงก็คือเนี่ยมีมือถือ แค่อันเดียว มือถือแค่อันเดียวเนี้ยเออ iPhone จะตกรุ่นอยู่แล้วแหละ เราก็เลยแบบ เฮ้ย เอาไงดีวะ ก็เลยมานั่งนึกได้ว่า เออ เราไม่เคยไป stream หรือว่าไลฟ์ทาง YouTube แล้วก็คุยกับเพื่อนๆแบบนี้ ก็เลย get idea ว่า เดี๋ยวลองไหม คือวันนี้เนี่ย ด้วยความที่เมื่อกี้เพิ่งจบจากจับรางวัลของ Beats เอฟ เอ็ม Station เนาะเขามีกิจกรรมเพื่อจะไลฟ์เขาเปิดไลฟ์ทุกวันศุกร์เพื่อหาผู้โชคดีรับของรางวัล ซึ่งเราก็ไปจัดไลฟ์เสร็จเรียบร้อย เราถึงได้แต่งหน้าแต่งตาออกมาอย่างนี้ไง เราถึงแบบว่า ถ้าจะให้มาจัดแบบหน้าสด อืดูทำร้ายคุณไปก่อน เราก็ไม่ไหว เราก็ไม่ไหว เราก็เลยพอดีคิ้วมาปากมา ก็เลยอ่ะถือโอกาสเมื่อสักครู่ก็ off ไปแล้วเรียบร้อยสำหรับแพลตฟอร์มนั้น เราก็เลย เอาว่าลองคุยดู เผื่อเพื่อนๆเข้ามาชมก็คอมเมนต์มา เอาดิพี่ เอาดิพี่ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทีเนี้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยแบบว่าขี้เกียจ มันมีความรู้สึกว่ามันขี้เกียจ เออ มันขี้เกียจแบบ ขี้เกียจใส่ซับ ขี้เกียจตัดต่อ ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เอามาเอาเน็ตที่นี่แหละ เอาก็เปิดเปิดไปอย่างเงี้ย เท่านี้ง่ายๆ แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดี เห็นไหมเมื่อกี้ ถ้าใครกรอไปข้างหน้านะ ก็จะเห็นว่าเริ่มก็ยังมีต้องมีมีรูปปก VirinZy PODCAST ขอเวลาอีกสักสองสามเทปเนาะ คือคือเด้งมาก็เจอกันแต่แน่อย่างนี้เลยนะ แล้วก็คุยสัพเพเหระ ส่วนมากคอนเทนต์จะออกมาจากวิลินนะ ก็คือเวลาวิลินไปเจออะไรมา วิลินก็จะพยายามเอาเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ ที่เล่าได้ก็เอามาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เผื่อจะได้เป็นแบบกำลังใจให้คนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ตัวของเราเองได้ระบายออกในมุมที่เราอยากจะให้เพื่อนๆได้ได้เข้าใจมากขึ้นนะนะ เพราะมันก็เหนื่อยอะเนาะ ทีเนี้ยเอามามาตอบ ไม่แน่ในอนาคตอันใกล้นี่แหละอาจจะแบบเอามือถือตัวนี้ออกไปเนาะ เอามือถือออกไป เรามีไมค์โมย่าไมค์สายอะยาวๆอะอยู่อันหนึ่งแล้วเราก็มีหูฟัง มีขาตั้งกล้อง ก็คือใช้ไอ้ตัวนี่แหละ ตัวไม้ gimbal นี่แหละ เอาไปตั้งไว้ที่สักที่หนึ่งอาจจะเป็นร้านกาแฟหรือสวนไหนที่มันแบบสามารถคุยยาวๆแบบนี้ได้โดยที่ไม่มีใครกวนๆน่ะ แล้วก็อาจแล้วก็แล้วแต่ว่าประเด็นในวันนั้นเราจะคุยเรื่องอะไร เราก็ดูซิว่ามันจะสูบแบตเตอรี่สูบค่าเน็ตไปเยอะมากแค่ไหน เพราะมันคือการไปไลฟ์นอกสถานที่เนาะ อย่างเงี้ยเราไลฟ์ในสตูเนี่ยมันคือ Wi-Fi มันก็ยังแบบประหยัดได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ทีนี้พอเวลาเราออกไปไปนอกสถานที่เนี่ยมันคือต้องใช้ใช้เน็ตจากมือถือเรา แล้วมันก็จะดูดเน็ตจากมือถือเราไปเป็นหลักอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งมันจะได้ก็คือ มันได้ความอิสระ คือเราไม่ต้องไปประดิษฐ์อะไรมันมากน่ะ ก็แค่ก็แค่เปิดให้ติดแล้วกันอะแล้วก็สัญญาณไม่ไม่หลุด เท่านี้ก็ได้ อาจจะอาจจะเริ่มจากการทักทายกันจนกว่าเน็ตจะหลุด ถ้าเกิดว่าเราทำไปเรื่อยๆแล้วมันร้อนมันอาร์คสิบนาทียี่สิบนาทีหลุดก็คือปล่อยหลุด แล้วครั้งต่อไปค่อยแก้ใหม่ว่าเราจะทำยังไงให้เราแบบว่ามาเจอกันนานมากขึ้น โดยเฉพาะใน YouTube เป็นครั้งแรกในในรอบหลายๆปีที่ <coughs> หลังจากที่หยุดปีใหม่ไป และตอนนี้ก็ยังมีไวรัสโควิดอยู่เนาะ เป็นครั้งแรกจริงๆที่เรามีความรู้สึกว่า ทำไมเราไม่ทักทายใน YouTube บ้าง คือปกติเราทักทายใน YouTube เนี่ย YouTube จะเป็น third ตลอดไง ก็คือหมายความว่าเรามีเรามีคอนเทนต์ที่อ่าสมมติว่าเรามีคอนเทนต์ที่ Clubhouse เราก็คุยใน Clubhouse แล้วเราก็ยิงสัญญาณเสียงมาที่ YouTube แล้วก็ไป Facebook ถ้าเราจะไลฟ์เราก็ไลฟ์ที่ Facebook แล้วก็มาออกที่ YouTube ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ที่จะบอกว่า ไม่ได้ออก YouTube ไม่ได้ออก Clubhouse เออไม่ไม่ได้ออก Facebook ไม่ได้ออก Clubhouse มีแต่อยู่ใน YouTube เพียวๆ นี่คือครั้งแรกเลย แล้วมันคือคืออยากได้ความแบบนี้นึกออกไหมมีความรู้สึกว่า ไม่รู้นะคิดเอง มีความรู้สึกว่า เวลาเราไปเจอใครใน Facebook อ่ะ มันต้องพิลี้พิไลอ่ะ เตรียมตัวหรืออะไรกับแพลตฟอร์มนี้เยอะไง เรามีความรู้สึกว่าถ้าใน YouTube เราอาจจะบ่นได้เยอะ <laughs> เก็ตไหม ความหมาย ความหมายมีแค่เนี้ย ความหมายก็คือแบบว่า ง่ายๆเลยก็คือแบบขี้เกียจอ่ะ อยากจะบ่น สิ่งที่บ่นได้คือบ่นใน YouTube นะ หรือมันจะมีอีกอีกแบบหนึ่งที่วัยรุ่นเขาชอบบ่นก็คือเขาเปิดจอแนวตั้งอ่ะมือถือแล้วเขาก็บ่นอะไรของเขา ซึ่งเราก็เราก็ไม่ค่อยถนัดน่ะ อืมเราก็ถนัดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยคุยกันอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีอีกวิธีที่ทำแบบนี้ก็คือว่าอัดก่อนบันทึกก่อน แล้วก็ค่อยเอาลงใน YouTube ซึ่งอันนั้นน่ะ ยังไม่เก็ตอ่ายังไม่เก็ตยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม อาจจะทำได้แหละในอนาคตอันใกล้ เพราะมันก็แค่อ่า insert ภาพมารอ เราก็ต้องกำหนดหัวข้อคอนเทนต์ก่อนถูกไหม ว่าเราจะคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เอาภาพขึ้น เอาภาพขึ้น แต่นั่นไม่ใช่ธีม ธีมหลักของเราก็คือว่าเราอยากจะคุยอะไรก็ได้ที่มันไม่มีสคริปต์ อยากจะให้มันออกมาจากหัวเราอะอยากจะให้มันออกไปตรงๆ โดยที่เราไม่ต้องไปไปมีกระบวนการทำให้มันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้น อืม นั่นแหละ ง่าย ๆ ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นอะไรที่ทักทายกัน แต่จริงๆเนี่ยมันก็มีเอกสารในมือเนี่ยเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่อะไรนี่เป็นกระดาษที่เอาไว้ด้านหนึ่งจะเป็นบิลน่ะแล้วก็เป็นเป็นก๊อปปี้ซึ่งไม่ได้ใช้แล้วก็ขีดทิ้ง แล้วทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดจากการที่เราจดทุกอย่างลงไปในเนี้ย แล้วก็จะมีจดทุกอย่างต่างๆ แล้วทีเนี้ยพอเราจดจดจดไปเยอะๆแล้วเราไม่เอาทิ้ง พอปีหนึ่งเรามารวบรวมดู แล้วเราลองให้เวลากับมันสักสิบหรือยี่สิบนาทีแล้วก็มาไล่อ่าน เราก็จะรู้นะว่าไทม์ไลน์เราว่า อ๋อ เราเคยทำไอ้นี่ว่า อ๋อ นี่ไงเราเคยจดถึงคนคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราว แต่ทีนี้ครั้นจะเอาไอ้ตัวกระดาษนี้มาเพื่อที่จะติ๊กเป็นข้อว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้เนาะ พรุ่งนี้เราคุยกันเรื่องนี้เนาะ อย่างเงี้ยก็ทำให้เป็นขี้เกียจแล้วก็เหนื่อยด้วยเลย อย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะ งั้นก็เอามาดูแค่เป็น คร่าวๆแล้วกันเพราะว่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ปีที่แล้วก็ อยู่กับออนไลน์เยอะแต่ก็สเปะสปะไม่ค่อยคือคอนเทนต์มันมาตามลูกค้าตามรายการแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวของ VirinZy เองคอนเทนต์จริงๆของเราเองอ่ะมันยังไม่เคยมีไงมันมันยังไม่เคยมาการนั่งคุยกัน เรื่องราวใครที่ดูเรามาถึงตอนนี้กี่นาทีแล้วประมาณยี่สิบกว่านาทีเนี่ย ไม่ได้มีหัวข้อนะคือ นึกอะไรได้ก็พยายามเรียงเรียงไทม์ไลน์ให้ไม่ไม่ได้งงก็พูดมาเรื่อยๆอย่างซึ่งเมื่อสักครู่ก็จะคุยกันว่า ปีที่แล้วไม่มีอะไรพอสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งเพิ่งผ่านมาเนี่ยก็คือ หยุดยาวเราก็จัดรายการบ้างแล้วเราก็หยุดยาวพอหยุดยาวมันทำให้เราคิดว่า มันก็ยังจะซึมต่อไปอีกปีนี้อันเอาอย่างนี้ ตัดเรื่องทุกอย่างออกไปเลยดีกว่าหมายถึงว่าไม่ต้องไปคิดรายการใหม่ไม่ต้องไปถ่ายรายการไม่ต้องไปใส่แมสเดินถ่ายรายการ คุยก็รู้เรื่อง รุ่นวอยเอางี้ง่ายๆ ไปหาสถานที่ที่มันคุยได้ง่ายๆ แล้วก็อัดแล้วก็ไลฟ์เลยแล้วก็ stream เลยอย่างเงี้ย เก๋กว่าอย่าคุยเลยก็คุย เนี่ยคุยเทปแรกๆนี้ยังไม่มีคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไร เผื่อมีคนมาดูเราถึงตอนเนี้ยก็คอมเมนต์ก็คอมเมนต์มา ก็แค่นั้น ไม่มีอะไรมากเอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่อต่อไปเพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่ต้องเข้าใจเราก่อนนะว่าเราเป็นคนที่ เวลาเราเรามีเรื่องอะไรอยู่ในใจหรือเราอยากคุยอะไร การที่เราจะมา stream ให้ทุกคนได้เห็นน่ะโดยส่วนตัวของเราอ่ะเรามีความรู้สึกแบบต้องคิดอาจจะด้วยเพราะว่าความเราเป็นดีเจด้วยไงเป็น VJ ด้วยมันก็เลย ดีปะวะเสียภาพลักษณ์ปะวะได้ปะวะอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเหนื่อยแล้วแบบช่างมันเถอะเราไม่ได้ไปอะไรกับใครนี่เราอยากจะพูดอะไรที่มันเป็น attitude ของตัวเราแล้วก็อยากจะพูดนี่ก็คือสิ่งที่ที่ได้มาคุยกันในวันนี้ให้ให้เพื่อนๆได้ ได้ฟังกันเพลินๆประมาณอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคุยไปแล้วจะสับสนไหมนะแต่ว่าส่วนตัวก็พยายามจะไม่ให้สับสน ก็พยายามจะเรียงเรียงจุดประสงค์ง่ายๆเลยก็คือว่าทำไมถึงจะต้องมาเปิดหน้าแล้วก็พูดคุยทาง YouTube กันแบบนี้ก็คือหนึ่งง่ายๆเลยก็คือคิดถึงแหละ แม้จะยังไม่ถึงเท่ากับที่เขาจะต้องโฆษณาอะไรไป ยังไม่ได้แพลตินัมยังไม่ได้ทองยังไม่ได้ gold ยังไม่ได้ซีรีส์ silver เลยกับเขาซะเลย YouTube อ่ะยังไม่ได้เปิดรับเปิดรับได้ได้แหละแต่ว่ามันยังไม่มามันยังไม่ถึงไงชั่วโมงเราก็ยังไม่ได้อะไรเราก็ยังไม่ได้เราก็เลยแบบว่าอ่ะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าแล้วก็จะพยายามมาคุยแบบนี้กันบ่อยๆทุกครั้งที่มีเวลานะคะว่าเออต่อไปนี้ก็ให้สัญญากับตัวเองว่าถ้าเมื่อไหร่ลุกขึ้นมาต้องเขียนคิ้วทาปากปัดมาสคาร่าอายไลเนอร์จัดรายการนะเสร็จเดี๋ยวใน YouTube จะเอาหน้านี้ กลับมาพูดคุยเพราะว่าหน้าสดบอกแล้วไม่ไหว น่าจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาคุยกันส่วนเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรค่ะ <coughs> ก็คุยได้ก็เอามาพูดจากันได้ด้วยด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ พลังลด ลดลดลงเร็วอย่างเช่นเมื่อสักครู่ไปจัดก็ให้พลังงานกับฝั่งนั้นไปเยอะเนาะรายการพอออกจากรายการปั๊บก็อ๋อพลังหมดนะเธอแบบ ก็เลยแบบคิดถึงเพื่อนใน YouTube ด้วยก็เลยแบบว่าอ่ะไหนๆก็ได้แต่งหน้าแล้วลุกขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อยนะ ก็เข้ามานั่งคุยก็ถือว่าวันนี้ได้บ่นให้ฟังแล้วกันเนาะว่ามีเรื่องอะไรยังไงแล้วครั้งต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องๆไปแล้วกันว่าเออเราจะเอาเรื่องนั้นมาคุยเอาเรื่องนี้มาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็คอมเมนต์ อยากจะให้ฟังหรือติดตามอะไรก็ได้ไหมพอพูดไปถึงระยะสักยี่สิบกว่านาที ไม่มีสคริปต์มันจะเริ่มปนแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมค่ะอย่าลืมนี่ไงนี่ไง ค่ากะปิน้ำปลาช่วยหน่อยอืมนะโอนเข้ามาเลยได้ห้าบาทสิบบาทค่ากะปิน้ำปลาให้แบบว่า วี เจ ตัวน้อยๆที่ไม่มีงานอีเวนต์เราไม่ได้เป็นคนจัดงานอีเวนต์ใหญ่โตมโหฬารเราแค่ จัดจัดคือเราไม่ได้เป็นบริษัทอะไรมากคือเพื่อนน่ะตั้งแต่เรามีหน้าที่เข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีเพื่อนเขา breakdown ไปแล้วก็ breakdown ตามเขาส่วนเขาก็เชียร์ให้เราลุกมาจัดเองแต่เราก็มีความรู้สึกแบบโอ้ไม่ไหวว่ะ มันคงยังไม่ถึงเวลาก็ปล่อยมันไปก่อนด้วยด้วยสสสภาวะแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็เลยแบบว่าเอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละแล้วก็เลยแบบเดี๋ยวจะค่อยๆหาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวต้องขออนุญาตบอกก่อนว่า energy ในการพูดของเราเนี่ย ดิฉันเป็นคนไม่ได้พูดแล้วก็ใช้พลัง energy มากๆสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจดิฉันด้วยว่าบางครั้งพูดไปดิฉันอาจจะแบบ <laughs> เข้าใจขอบคุณค่ะยี่สิบกว่านาทีแล้วก็ทักทายกันวันนี้ประมาณนี้เนาะก็คิดถึงทุกคนนะคิดถึงทุกคนเพราะว่าไม่ได้จัดรายการเลยหมายถึงว่าทาง YouTube เองแต่ก่อนก็จัดกับพี่เป้เนาะคนตาบอดสตรีมมาคุยส่วนมากก็จะเป็นเรื่องชาวบ้านซะมากกว่าเรื่องของตัวเองอ่ะไม่มีส่วนมากตัวเองอ่ะเอาเรื่องของตัวเองอ่ะไปเพื่อสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์เกสต่างๆเข้ามาเยอะแยะเยอะแยะถ้าเขาไปไล่ดูคลิปในช่องของ วี เจ วิลินซี่นี่หรือว่าวิลินซี่ วี เจ ที่ YouTube อ่ะก็จะเห็นว่ามันมีช่อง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 อยู่ซึ่งแต่ละช่องก็ไม่ได้เป็นตัวเราเลยก็มีแต่เราอ่ะไปสัมภาษณ์กับชาวบ้านเขาทีเนี้ยจะเริ่มจากตรงนี้ที่จะเริ่มเป็นเราและอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะคะหวังว่าน่าจะได้ติดตามกันไปในเทปหน้า อี พี หน้าเรื่อยๆวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้น่าจะได้เวลาล่ำลาแล้วแหละเดี๋ยวคุยคุยเยอะแล้วมันจะวนไงเดี๋ยวมันจะวนเนาะขอบคุณมากก็คิดถึงนะคิดถึงทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในเขาเรียกว่า chapter หรือว่า อี พี หรือว่าครั้งต่อๆไปที่ YouTube นะที่ YouTube นะจะมาอารมณ์แบบนี้นะมีอะไรก็คอมเมนต์นะขอบคุณนะไปแล้ว ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพเห็นไหมพอเวลาปิดไปก็ต้องเพลงสักนิดหน่อยไหมมันจะได้แบบว่า คือคลืนคือคลืน นะนะ ทีเนี้ย มันก็ต้องปิดด้วยภาพ cover ใช่ไหม จะลาไปแบบนี้เลยมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมอ่ะปิดด้วยภาพ cover หน่อยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเทปหน้าเรามาขอบคุณค่ะไปแล้วไปแล้ว ไปจริงแล้วหาภาพ cover ไม่เจอเมื่อกี้